สำหรับในหัวข้อวันนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวกับ roadmap ของตัวเหรียญ IOST นะครับ หลายคนก็สงสัยนะครับว่าตัว IOST ที่เราถืออยู่นั้นนะครับ มันจะมีมูลค่านะครับ เพิ่มขึ้นไหม มีการพัฒนาไหมนะครับ ตัวมูลค่านี้ก็จะขึ้นอยู่กับตัว roadmap นะครับ ซึ่งตัว roadmap ของ IOST นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น2 quarter นะครับ ก็คือ quarter 3 แล้วก็ quarter 4 นะครับ หรือว่าไตรมาส 3 แล้วก็ไตรมาสที่ 4 นะครับ ซึ่งตัวไตรมาส 3 นะครับ ก็จะเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยานะครับ โดยไตรมาสที่ 4 นะครับ ก็เริ่มจากต้นเดือนตุลาจนไปถึงสิ้นเดือนธันวานะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าในแต่ละไตรมาสเนี่ยมันได้พัฒนาอะไรไปบ้างนะครับ ก็เริ่มจากตัวไตรมาส 3 ก่อนนะครับ ข้อแรกก็คือ roadmap ของตัว IOST นะครับ จะสร้างระบบเชื่อมต่อนะครับแบบ cross chain จาก IOST Network นะครับ ไปยังตัว BSC ซึ่งก็คือเป็นของ Binance Smart Chain นะครับ แล้วก็จะร่วมมือกับระบบ DeFi ของ BSC เพื่อเพิ่มสภาพคล่อง แล้วก็เพิ่มประโยชน์ในการใช้สอยให้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสำหรับข้อแรกนะครับ ของไตรมาสที่ 3 ข้อที่ 2 ก็คือจะประสานกับ Chainlink เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการป้องกันสินเชื่อระยะสั้นนะครับมาในส่วนของข้อที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่ม partner นะครับกับตัว mobile มือถือนะครับ แล้วก็เดสก์ท็อปเพื่อเพิ่มการเข้าถึงในสภาวะการใช้งาน IOST ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ข้อที่ 4 ก็จะเป็นการอัปเกรดระบบ Mainnet แล้วก็เพิ่มฟีเจอร์ของตัวระบบ Mainnet นะครับมาที่ข้อที่ 5 นะครับ ก็คือการทำให้ระบบ P2P นะครับ complete หรือว่าสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ข้อที่ 6 ก็จะเป็นการพัฒนาเครื่องมือซอฟต์แวร์อัตโนมัตินะครับ เช่นระบบ Mainnet Monitor นะครับ ข้อที่ 7 ก็จะร่วมเป็น partner กับตัวตลาด NFT นะครับ แล้วก็เข้าร่วมกับ Creator ที่เป็นอันดับ top นะครับของ NFT นะฮะข้อที่ 8 นะครับ ก็จะเป็น partner กับอุตสาหกรรมแบบดั้งเดิมนะครับ เพื่อพัฒนาแอปสำหรับ NFT นะครับ โดยเราจะสังเกตว่าตัว IOST เนี่ยนะครับ จะเน้นงานตลาดของ NFT นะครับ มากเป็นพิเศษนะครับ ข้อสุดท้ายของไตรมาสที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นการขยายแบรนด์ของ IOST นะครับ ไปฝั่งตลาดตะวันตกนะครับ หรือว่าไปทางฝั่งยุโรปนั่นเองนะครับคราวนี้มาที่ตัวไตรมาสที่ 4 นะครับ หรือว่าตัว quarter ที่ 4 นะครับ จะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาจนไปถึงสิ้นเดือนธันวานะครับ ข้อแรกก็คือจะเป็นการอัปเกรดนะครับตัว IOST Virtual Machine นะครับ เพื่อเพิ่มความเร็วในการส่งข้อมูลข้าม Cross Chain นะครับ ข้อที่ 2 ก็จะเป็นการอัปเกรด Plugin Wallet นะครับ ข้อที่ 3 กับ 4 นี้ก็จะเป็นการคอยสนับสนุนนะครับ NFT Market นะครับ ที่เป็น partner กับ Creator ตัว top ของวงการ NFT นะครับ เพื่อค้นหาแนวทางการพัฒนาแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับ NFT นะครับ ข้อที่ 5 ก็จะเป็นการทำวิจัยนะครับ เพื่อค้นหา use case ของระบบ DeFi สำหรับ NFT นะครับ ข้อ 6 ก็จะจัดทำมหาวิทยาลัยนะครับ โดยเน้นบุคลากรจากอินเดียแล้วก็จีนนะครับ ข้อที่ 7 ก็จะเป็นการปรับปรุงตัว Partner Node นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายจะเป็นการขยายธุรกิจ IOST นะครับ แล้วก็ปรับปรุงตัว IOST Mainnet โดยยึดความเห็นจาก Community ของตัว IOST เองนะครับ ก็ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ ก็จะเป็นตัว Roadmap ของเหรียญ IOST นะครับ ปี 2021 ระหว่างไตรมาสที่ 3 จนไปถึงสิ้นปีนะครับ ก็คือไตรมาสที่ 4 นั่นเองนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ